สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft 1.12 Snapshot นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น Snapshot 17w16a และ 17w16b ก็ทั้งสอง Snapshot นี้ก็มีอะไรใหม่ๆ ก็หลายอย่างอยู่ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างกันเลย ก่อนอื่นคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมยืนอยู่ในป่ารกแห่งนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการจะโชว์ฟีเจอร์ใหม่ฟีเจอร์แรกของ Minecraft Snapshot นี้นะครับ 17w16a นั่นก็คือ tutorial hint ครับ ปกติ Minecraft เป็นเกมที่ประหลาดมากครับที่ว่าไม่เคยมี tutorial ไม่เคยมีการสอนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย ทุกคนต้องเป็นเอง หรือไม่ก็ต้องไปดูในวิกิเอง ซึ่งสำหรับมือใหม่ก็อาจจะมีปัญหานิดนึง ก็เลยทำให้ Minecraft เกิดระบบการสอนตอนเริ่มแรกเริ่มต้นให้นะครับ นั่นก็คือ tutorial hint นั่นเอง ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ tutorial hint เนี่ยก็จะเป็นการสอนระดับเริ่มต้นเลย เริ่มต้นแบบแรก ๆ เลยว่า แต่ละขั้นตอนเนี่ยการเข้าเริ่มต้นเล่น Minecraft เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง มี step อะไรบ้างที่จะต้องทำบ้าง ก็อย่างที่เห็นเลยดูมุมบนขวาได้ครับ ก็จะเห็น step แรกเลย tutorial อันแรกของ Minecraft เลยก็คือเราสามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้ปุ่ม WASD แล้วก็สามารถกระโดดได้โดยปุ่ม Space แล้วก็เดินไปเรื่อยครับ WASD ไปเรื่อยก็จะเห็นว่ามีแถบขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆพอเต็มปุ๊บ พอแถบเต็มปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนต่อมาก็จะมีเป็น step ที่2ครับ step ที่2ทำอะไร step ที่2เราก็ต้องไปหาต้นไม้ครับ เวลาที่เราเล่น Minecraft อย่างเงี้ย เราก็ต้องไปหาต้นไม้ก่อน หาต้นไม้เจอต้นไม้แล้วทำไงเราก็ต่อยครับ ต่อยต่อยต่อย แล้วก็craft plank ส่วนใหญ่ตามหลักก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็คือมันจะมีเคลื่อนที่ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 step มั้ง ก็คือ 1 เคลื่อนที่ 2 หาต้นไม้ 3 ทุบต้นไม้ 4 craft plank แล้วก็มี Open Inventory ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมี move find tree punch tree open inventory แล้วก็ craft plank ก็ทั้งหมดมี 5 step นะครับ แล้วก็ทั้ง 5 step เนี่ยพอ step ทั้งหมดเสร็จปุ๊บ ต่อมาก็จะเป็นอยู่ในส่วนของ advancement ละ ก็คือไอ้ตรงนี้ คือ tutorial hint เนี่ยมันก็จะมีอยู่ถึงแค่ craft plank นี่แหละ ส่วนต่อจากนี้เนี่ยขั้นตอนต่อจากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนของ advancement ละ ไม่เกี่ยวกับ tutorial hint ละ ก็จะเปลี่ยนระบบไปใช้อีกระบบหนึ่งแทนนะครับ อันนี้ก็คือโดยลักษณะทั่วไปนะครับของตัว tutorial hint นะครับ แล้ว tutorial hint เนี่ยมันจะโชว์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เวลาเรา เริ่มเล่นครั้งแรกเนี่ยเราเพิ่ง update snapshot นี้ใหม่แล้วเราเปิด survival เนี่ยเราก็จะมี tutorial นี้โชว์ขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เวลาเราปิดเกม save and quit ปุ๊บแล้วเรา เปิดโลกใหม่ มันก็ไม่โชว์ tutorial hint ละ มันก็โชว์แค่รอบแรกรอบเดียว แต่ถ้าเราอยากให้มันโชว์อีกหลายๆรอบล่ะ เราจะทำไงครับ ให้เราเปิดทำอย่างนี้ครับ เราจะเปิด percent app data percent ครับ ก็ percent app data percent นะครับ เป็นโฟลเดอร์ของ Minecraft อะแล้วก็เข้า .minecraft แล้วจะมีโฟลเดอร์ options เอ้ยไม่ใช่โฟลเดอร์นี่ อันนี้เป็น text file ครับ ก็ปิด Minecraft ก่อนแล้วกัน ถ้าจะแก้นะ มันจะมี tutorial step เนี่ย ก็คือ tutorial step เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เรากำลัง tutorial ถึงไหนแล้ว ถ้าเราต้องการโละทิ้งให้ ทุกอย่างกลับไปเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนเดิม แล้วก็ลบบรรทัดนี้ออก แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผม ยังไม่ได้ปิด Minecraft ครับ ก็คือเวลาถ้าเราจะแก้ไขไฟล์ option เนี่ยก็แนะนำให้ปิด Minecraft ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปแก้ไฟล์ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่ มันอาจจะไม่มีผลกระทบนะครับ โอเค ทีนี้พอเราเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาดู snapshot ตัวนี้กันต่อเลยดีกว่า โอเค พอเรามาถึง snapshot นี้แล้วเนี่ย ก็ มีอะไรใหม่ ก็อย่างแรกเลยก็คือ option ครับ control จะมี อันใหม่ขึ้นมาก็คือ creative mode ครับ creative mode ก็จะ มีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มก็คือ load toolbar กับ save toolbar จำได้ไหมครับ เมื่อ snapshot แรกเลยก็คือ save กับ load toolbar toolbar ไอ้ตรงเนี้ย นะ ซึ่งมันค่อนข้างจะใช้ยาก control shift 1เนี่ย โอ้โห alternate control alternate โอ้โห แบบมันค่อนข้างจะยุ่งยาก ดังนั้นมันก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นตัวเลขตัวอักษรที่มัน ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถแก้ไขได้ สมมติว่าเราอยากแก้ เราไม่ชอบปุ่มที่เคยมีมาก่อน แล้วก็สามารถแก้ได้ โดยการเข้าตรงนี้ เราจะโหลดแล้วก็กดตัว x แล้วก็จะเซฟกดตัว C อยากแก้ก็ได้ เปลี่ยนเป็นตัวอะไรตัว B ก็ได้ แล้วแต่เลยว่าอยากตั้งเป็นอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถเซฟได้ง่ายๆแล้ว โดยการเราเห็นใช่ไหมว่าเซฟใช้ control เอ้ยตัว C 1หลังนั้นเรามี dark oak plank เนาะ แล้วเรา C 1 C 1ปรับมันก็จะเซฟเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเราเอาลบทิ้งแล้วเราจะโหลดกลับมาใหม่ก็กด x 1ก็จะโชว์กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไร ตามนี้แค่นี้เอง โอเคครับ ก็จบไปกับ Control ต่อมาครับก็คือเรื่องที่ผมยืนอยู่วันนี้ครับ คุณก็น่าจะรู้นะครับว่าสิ่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คืออะไรนะครับ Biome Roof Forest อย่างนี้นะครับ Biome Roof Forest อย่างนี้ครับ แล้วก็มีตึกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มี Dark Oak Wood อยู่เป็นหลังคาครับ ก็แมนชั่นนี่เองนะครับใน Minecraft 1.11 ก็สำหรับในเวอร์ชันนี้ครับ ก็คือ Minecraft 1.12 ใช่ไหมก็จะมี monster ชนิดใหม่ขึ้นมา monster เราจะมาแนะนำ monster ชนิดใหม่กันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวผมต้องเตรียมดาบนิดนึงครับ Give Sunboy Diamond Sword SW ปั๊บ10 แล้วก็ Enchant เวอร์เลยนะครับ Enchant level เลยนั่นก็คือ ID เป็น Sharpness นะครับ แล้วก็ level สัก 10 แล้วกัน ไม่เวอร์มาก level 10ก็พอ Sharpness 10 เสร็จแล้วสิ่งที่ผมจะทำต่อไปคือผมจะแนะนำ monster ใหม่ในแมนชั่นนี้ครับ ก็คือ illusioner ครับ monster ตัวใหม่ของแมนชั่นนี้ชื่อว่า illusioner ครับ ซึ่งถ้าเราจะ search คำว่า illusioner เนี่ย มันไม่มี วิธีการ summon ออกมาก็มีวิธีเดียวเท่านั้นคือใช้ command นะครับ ดังนั้นเราจะใช้ command summon illusion illager ครับ เราจะไม่พิมพ์คำว่า illusioner ครับ เราจะพิมพ์คำว่า illusion_illager ปุ๊บ enter ปุ๊บ เราก็จะพบแล้วว่า อันนี้คือ illusioner เป็น monster ตัวใหม่นะครับ ก็ทีนี้ไงต่อครับ มันจะไม่มีอะไรมากๆนะครับ เราอาจจะลองใส่เกราะนิดนึงครับ โอเค ปั๊บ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  แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น survival ครับ เมื่อผมเป็น survival ปุ๊บ สิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะใส่ blindness ใส่เราครับ พอมันใส่ blindness ใส่เราปุ๊บ มันจะใส่เป็นเวลา 20 วินาทีครับ blindness ทั้งหมด 20 วินาที แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ มันก็จะยิงนะครับ ยิงโบขึ้นมาครับ ยิงธนูครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับ มันจะมี 4 ตัวครับ โอ้โห โอ้โห จาก 1 ตัวครับ มันเป็น 4 ตัว ขั้นตอนนี้คือมันจะทำ blindness ใส่เราปุ๊บ แล้วมันก็จะยิงธนูต่อมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรางงครับ บางทีธนูก็จะจากตัวนี้ บางทีธนูก็จะจากตัวนี้ มันก็ไม่ได้ยิงพร้อมกัน แต่ว่าคุณจะสังเกตได้เลยว่าแต่ละตัวมันจะมี pattern เดียวกันเลย ขา มันก็จะเหิบพร้อมๆกันเลย เวลามันดึงธนูเนี่ย มันก็จะดึงพร้อมกันเลย แต่ทีนี้ถ้าเราลองไปเข้าใกล้มันเรื่อยๆเนี่ย เราจะพบว่าเราตีมันไม่ได้ครับ เราตีมันไม่ได้ แล้วจะพบว่ามีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นที่จะตีได้ครับ นี้ตีไม่ได้ มีตัวไหนตีได้ ตัวนี้ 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 ตัวไหนเนี่ยทำตีไม่ได้เลยสักตัวเดียวนะครับ มันต้องเป็นตัวกลางนี่แน่เลย ไม่ใช่เว้ย ตัวไหนใช่ตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย จริงจังมะเนี่ย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะพี่ว่า ผมต้องใช้ดาบแล้ว แต่ที่จริงมันจะมีตัวเดียวครับ ซึ่งผมไม่รู้ทำอะไรไม่เป็นนะครับ ผม ตกตัวเกือบตายครับ คุณจะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้มีเลือดสี มีไอตัวเขาเรียกอะไร damage ครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่โดน damage เมื่อกี้เนี่ย ถ้าลองดูดีๆครับ ก็นั่นแหละครับคือตัวจริงครับ มันจะมีตัวปลอมอยู่ 3 ตัวแล้วก็ตัวจริงอยู่ตัวเดียวครับ นี่คือความยากของมันนะครับ ดังนั้นเราต้องระวังตัวนี้นิดนึงครับ ซึ่งมันโจมตีค่อนข้างยาก ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ มันจะทำไงอ๋อผมก็พูดหมดแล้วนี่ว่ามี20มันจะทำให้เรา blindness 20 วินาที ดังนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าตัวไหนคือตัวจริง แล้วมันจะยิงธนูออกมา ซึ่งธนูก็จะออกมาจากหลาย ๆ ตัวทำให้เราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็มันจะ duplicate ออกมาจาก 1 ตัวเพิ่มเป็น 4 ตัว แล้วก็เวลาเรา summon ออกมา ก็ต้องเวลา summon ก็จะใช้ command เท่านั้นก็คือ summon illusion underscore illager นะครับ แล้วก็ summon โดยใช้ egg ไม่ได้ครับ egg ไม่มีครับ illusioner ไม่มีครับ ต้องใช้ command เท่านั้น จบลงไปกับ illusioner ครับ มาดูอัปเดตต่อมาดีกว่าครับ ก็คือ hardened clay ครับ ไม่มีในสารระบบแล้วนะครับ มันเปลี่ยนชื่อครับ ชื่อว่า terracotta นะครับ white terracotta orange terracotta อันนี้คือเปลี่ยนชื่อ terracotta หมดละ ก็คือให้มันสอดคล้องกับ glazed terracotta นี่แหละ คือมันวิธีการสร้างเหมือนเดิมแหละ ก็แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองครับ นี่คือ terracotta หรือ hardened clay นี่เองสำหรับ glazed terracotta ก็มีอัปเดตใหม่นะครับ เราจะเอา slime block นะครับ แล้วก็ terracotta แล้วก็มี piston นะครับ แล้วก็มีเลเวอร์แล้วกันสำหรับ piston เนี่ย ถ้าเรามี slime block แล้วเรามี glazed terracotta ปุ๊บ มันจะดันแล้วก็ดันกลับ ดันไปดันกลับนะครับ โอ้โห ผมพลาดไปนิดนึงครับ ด้านใต้ผมต้องทุบทิ้ง <laughs> มันโดนนะมันโดน ก็เวลาผมเปิดปิดเปิดปิดเนี่ย glazed terracotta มันก็จะติดกับ slime ball ใช่ไหมเวลาดันไปมันก็จะไปด้วย เวลาดันกลับมันก็จะดันกลับด้วย แต่ในทางตรงกันข้ามครับสำหรับ glazed terracotta ถ้าวางอยู่ด้านข้างนะครับ มันจะไม่โดนดัน มันจะโดนดันเฉพาะเวลามันอยู่ข้างหน้า piston เท่านั้นนะครับ อันนี้คืออัปเดตเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับ ที่ว่าข้างๆเนี่ยไม่ดัน แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยดันนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ผ่านไปครับกับ Glazed Terracotta มาดูอัปเดตต่อมาดีกว่าครับ มี game rule ใหม่ครับ Game rule ใหม่มีชื่อว่า max command chain length ปกติเนี่ยเวลาเราสร้าง command block ขึ้นมาเนี่ย give sunboy command โอเคปุ๊บ พอเรามี command block เนี่ย command block ก็จะมีหลายโหมดใช่ไหมมีโหมด impulse มีโหมด chain load repeat ครับ ซึ่ง ผมขอ คิดเอาเองเลยนะว่าทุกคนใช้ command block เป็นนะครับ ก็คือปกติเนี่ย command block ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเราส่งสัญญาณ redstone ให้กับไอ้เจ้า command block ตัวนี้ มันก็จะส่งสัญญาณ command block chain ออกมาเรื่อยๆ ก็คือ ถ้าผมมี command block มันก็จะ แล้วผม มีเปิดตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ทำงาน มันก็จะส่งให้อันนี้ทำงานต่อนี่ทำงานต่อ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  แต่ว่ามันก็ไม่มี limit เมื่อก่อนมันจะไม่มี limit ว่ามันจะสามารถส่งไปได้กี่ command block แต่ game rule ที่ผมกำลังพูดถึงนี้ก็คือ game rule max command chain length ก็คือ game rule นี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเซตว่าไอตัว command chain เนี่ยมันจะสามารถ chain มันสามารถส่งต่อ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 กันได้สูงสุดกี่บล็อก โดยปกติเนี่ย default มันก็คือ 65,536 บล็อกนะครับ game rule max command chain length 65536 เห็นไหมครับ 65536 ซึ่งเราสามารถลดได้เป็นอาจจะเหลือแค่ 3 บล็อกหรือ 2 บล็อกก็ได้ ถ้า 2 บล็อกปุ๊บสมมุติ say 1 นะครับ ผม ดันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ say 2 นะครับ say 3 นะครับ แล้วก็ say 4 เราจะเห็นแค่ 1 2 3 เพราะว่า chain length มันถูกเซตเป็น 2 ใช่ไหมดังนั้นมันก็จะถูกส่งต่อได้แค่2รอบก็คือ 1 2มันก็จะ say 3 เสร็จปุ๊บ เลข 4 มันก็จะไม่โชว์ละนะครับ ดังนั้นมันก็จะจบแค่นี้ โอเค จบลงไปกับ game rule ใหม่นะครับ ถ้าไม่พูดจะรู้ไหมเนี่ยว่าพวกนี้คือ shulker box นะครับ ก็ บอกได้ดูได้ครับ คลิกขวาขึ้นว่า shulker box นะครับ เชื่อนะครับ นะ <laughs> ก็คือทั้ง shulker เลย ทั้ง shulker และ shulker box เลยเนี่ย ก็คือมันจะสามารถกำหนดสีได้ แล้วก็ shulker box เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนสีใหม่ ก็จากที่เมื่อก่อนที่มันก็มีสีของมันเองครับ มันก็ด้วย อัปเดตใหม่เนี่ย ก็คือ World of Color Update ก็คือทำให้ สีของ Shulker Box ก็เปลี่ยนไปตามสีของอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น Wool จำได้ไหมครับว่า snapshot แรกเลยคือ Wool เปลี่ยนสี แล้วก็มีคอนกรีต มี concrete powder เพิ่มขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็ยังไม่ทันได้อัปเดต Shulker Box เลย มันก็ด้วยความที่ Shulker Box มันมีหลาย ๆ สีด้วยเช่นกัน ดังนั้นมันก็เลย ก็เลยเปลี่ยนสีบ้างนะครับตามเทรนด์นะครับ ก็จะสังเกตได้เลยว่าสีมันก็จะออกคล้ายๆกับคอนกรีตนิดนึง แล้วก็โทนขาวๆมันก็จะคล้ายๆ concrete powder ก็ลองดูได้สีขาวเนี่ยดูตามขอบๆก็จะคล้ายๆกับคอนกรีตอยู่ แล้วก็ ตรงกลางก็คล้ายๆกับตรงนี้แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับ ตัวสีส้มเนี่ยก็จะคล้ายๆ คือโดยรวมมันก็จะคล้ายๆสีของ wool สีของ concrete powder แล้วก็คอนกรีตนะครับ มันจะคล้ายๆกันเลย มันก็จะเนียนๆไปกับกันได้เลยครับ ดูได้เลย นี่คือทั้งหมด 16 สีของ Shulker Block นะครับ Shulker Box รวมถึง Shulker Shulker ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่า shulker มันสีมันเปลี่ยนด้วยหรือเปล่าครับ ถ้า shulker มันต้องสีม่วงไหมครับใช่ไหม สีม่วงวะ shulker ใช่ shulker เปลี่ยนสีจริงๆครับ คือสังเกตจริงๆเลยว่า คือสังเกตได้เลยจริงๆว่า shulker เปลี่ยนสีเพราะว่าปกติ shulker มันจะสีออกมาเจนต้าเข้มๆหน่อยออกคล้ายๆม่วง แต่ว่า ก็จะสังเกตเลยว่าในครั้งนี้เนี่ย shulker ได้เปลี่ยนสีกลายเป็นสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าการเปลี่ยนสีของมันเป็นไง อาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่ามันก็เปลี่ยนจริงๆนะครับมันก็ดูออกได้นะครับ แล้วก็มีอัปเดตอีกอย่างนึงครับของ snapshot นี้ครับ อัปเดตสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Note Block นะครับ Note Block มีอัปเดตใหม่ครับ ปกติคุณน่าจะเข้าใจดีครับว่า Note Block เนี่ยมันจะเสียงมันจะแตกต่างกันไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าบล็อกอะไรที่อยู่ข้างใต้มันใช่ไหมครับ ก็ตัวอย่างเช่นผมมี dirt ผมมี dirt แล้วผมเอา note block วางไว้ข้างบน แล้วผมเอา button เพื่อ ปล่อยสัญญาณ redstone ให้มัน มันก็จะมีเสียงเปียโนใช่ไหมครับ ใช่ไหม มันจะมีเสียงเปียโนมาให้ แต่ทีนี้เนี่ย มันอัปเดตใหม่ครับ อัปเดตใหม่ อัปเดตใหม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าผมเอาวูปกติวูมันจะเสียงเปียโนใช่ไหมครับ เงียบเลยครับ จากที่ปกติเป็นเสียงเปียโน ตอนนี้มันไม่มีเสียงครับ อะไรอีกที่ไม่มีเสียงก็คือ clay clay ไม่มีเสียงเหมือนกัน ก็จะสังเกตไม่มีเสียงครับ มีอะไรอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับดูกัน bone block ครับ bone block bone block ก็ไม่มีเสียงเช่นกันครับ ไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ไม่มีเสียง Packed Ice Packed Ice ไม่มีเสียงครับ ก็จะเสียงเกี่ยวไม่มีเสียง แต่ถ้าผมเอา dirt วาง ก็จะมีเสียง เกิดอะไรขึ้นทำไม 4 บล็อกนี้มันไม่มีเสียง สาเหตุที่มันไม่มีเสียงครับ เพราะว่ามันรออัปเดตใน snapshot ต่อไปนะครับ ก็คือ มันคือ Minecraft เขากำลังเตรียมใส่เสียงเข้ามาใหม่ครับ ก็คือ Bell Chime หรือเปล่าไม่รู้ คือมันมี Sound Event ใหม่ครับ ชื่อว่ามันมี Bell นะครับ Bell ก็น่าจะเป็นเสียงระฆังนะครับ แล้วก็มีเสียงฟลุตครับ เสียงฟลุต เสียง chime ไม่รู้อ่าน chime หรืออ่าน chime นะครับ ก็ไปเปิด Google Translate กันเองนะครับ <laughs> แล้วก็กีตาร์ครับ มีเสียงกีตาร์ใหม่ แล้วก็มีเสียงไซโลโฟน ก็คือมีอยู่ 5 เสียง มี Sound Event ขึ้นมาใหม่ 5 เสียงนะครับ ซึ่งไอ้บล็อกทั้ง 4 บล็อกที่ผมพูดมานั้นอ่ะ ก็คือมันไปเชื่อมกับ Sound Event อันใหม่ แต่ Sound Event อันใหม่นั้นมันยังไม่มีเสียงเข้ามา มีแต่ Sound Event เปล่าๆ ไม่มีเสียงนะครับ ดังนั้นรอ snapshot ต่อๆไปแล้วกันที่เราจะได้ฟังเสียงกีตาร์แล้วครับ ต่อจากนี้เราจะเวลาเราเล่นเพลง คุณเคยเห็นไหมครับว่า เคยเห็นคนเอาโน้ตบล็อกมาทำเพลงใช่ไหมครับ ก็ต่อไปเราก็จะมีเสียงกีตาร์ให้เล่นกันละนะครับ ก็จะทำให้เสียงจากโน้ตบล็อกมีความ พิเศษ มีความ เป็นเสมือนจริงมากขึ้นนะครับ อันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็จะทำให้มีความหลากหลายมากขึ้นครับ และอย่าลืมครับเสีย บล็อกที่ไม่มีเสียงนะครับ คือ bone block wool clay แล้วก็ packed ice นะครับ ก็ รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับเสียงใหม่ที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ